สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับ คลิปนี้จะพามาชม วัวชาโรเล่ครับวัวชาโรเล่แล้วก็มีแองกัส อยู่ด้วยนะครับในคอก เดี๋ยวพาไปหาเจ้าของวัวก่อนครับ คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ฮะ
ชื่อลุงหวาดใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้หนุ่มหน้ามนพามาชม วัวที่คอกของลุงหวาดนะครับพิกัด ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้
บ้านดอนน้ำตาล
บ้านดอนน้ำตาลตำบลบักได
ครับ
อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ลุงหวาดพาชมวัวในคอกลุงหวาดเลี้ยง กี่ตัวครับวัวในคอกทั้งหมดนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว
เจ็ดตัวใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว
แต่แต่ก่อนเลี้ยงเยอะกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับก็ขายไปน้ำเรื่อย
เลี้ยงไปด้วยขายไปด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงพาดูวัวหน่อยดีกว่า ย้อนแสงนิดหนึ่งมืดๆเนาะครับตรงนี้
ไปเรื่อยขายไปเรื่อย
ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ชาโรเล่เพศผู้นะครับอายุกี่เดือนแล้วครับลุงหวาดตัวนี้
ตัวนี้ ประมาณห้าเดือนตัวนี้
ห้าเดือน ดูแข้งขาหัวโล้นธรรมชาตินะครับ
ตัวนี้โลนธรรมชาติบ่ได้แต่ง
งามครับ
บ่ค่อยแต่ง
ลูกลูกพ่อไหนนะครับลุงตัวนี้
พอบักบักบักไอไอ ยังนะแพนด้า
อ๋อแพนด้าใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นวัวชาโรเล่เพศผู้อายุห้าเดือนนะครับเป็น ลูกชายของแพนด้า
รอบนี้มีแต่แพนด้า
หนาหนาดีนะครับลุงเนาะ
ครับ
น่ะตัวนี้นะครับ หัวโล้นธรรมชาตินะครับ
รอบนี้มีแต่แพนด้าเบิดรอบนี้พอมัน
แข้งขาเหลี่ยมตัว โอ้ถ้าเป็นตัวเมียอย่างสวยเนาะลุงเนาะตัวนี้ ตัวนี้เป็น อันยังนะครับ
ตัวไหน
เนี่ยตัวดำเนี่ยครับ
แอนกัด
ตัวนี้เป็นแองกัสโอ้
ท้องแล้ว
ท้องนะครับจักเดือนนะครับตัวนี้
ครับ สาม
ตัวนี้เป็นแองกัสแม่เขาเป็น ชาโรเล่ใช่ไหมครับ
แม่แม่ชาโรลี แม่ชาโรลีแต่แม่นั่นแม่แม่ของตัวนั้นเป็นแม่บามัน แม่ของตัวนั้น
ตัวนี้เป็น
สายพันธุ์บามันไปก่อน
แองกัส เพศเมียนะครับ
ตัวเมีย
ตั้งท้องอยู่ครับตอนนี้ เกิดจากแม่ชาโรเล่นะครับตัวนี้ สวยๆนะครับอ้วนดี โอ้ตัวนี้
ตัวนี้ก็พอแพนด้าคือกัน
เงานะครับตัวนี้
ครับตัวนี้พอแพนด้าคือกัน
จะมีเขานะครับ
เดี๋ยวพี่เขา ตัวนี้ได้
กี่เดือนนะครับลุงตัวนี้
ตัวนี้ได้ เจ็ดเดือนบ่ตัวนี้ มันเจ็ดเดือนนี่แหละ
ตัวนี้ก็ลูกแพนด้าใช่ไหมครับ
ครับแพนด้าคือกัน
ตัวนี้ก็เป็นวัวชาโรเล่เพศผู้นะครับลูกชายของแพนด้า นะครับอายุเจ็ดเดือนกว่าแต่มีเขานะครับตัวนี้
แม่โลนตระกูลโลนแต่มามีเขา <laughs> ตัวนี้ ออกมาทุกตัวมีแต่โลนเบิดลูกมันมีมีเขาตัวเดียวนี่แหละ
แม่มันก็โล้นเนาะลุงเนาะแต่ว่าลูก
เออ ก็นั่นแหละ
มีเขา
ลูกมันออกมาสี่ สี่ตัวเลยเด้ สี่ตัวมีเขาตัวเดียวนี่
มีเขาตัวนี้นะครับโอ้
ครับ นอกนั้นโลนเบิด แต่ผู้สามแม่ตัวหนึ่ง
ครับ
นี่มีแม่ตัวเดียวนี่นอกนั้นเป็นตัวผู้เบิด
นี่ให้ดูเรียมตัว ยาวครับตัวนี้ สวยเลยนะครับ แข้งขาดี จมูกชมพู นะครับตามสไตล์เล่เลือดดีอยู่ครับตัวนี้
แม่ก็ แม่ แม่ก็ท้องแล้ว
แม่ท้องแล้วป่ะครับ
ครับ ท้องได้สองเดือน
ในสองเดือนนะครับ
แม่มันท้องสองเดือน
ในลุงหวาดเดี๋ยวผมขอถ่ายเล่มนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ ดูนะครับ แข้งขาดีครับ จะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่วัวอยู่ในคอกครับช่วงนี้ยังเอาออกไม่ได้ครับเพราะว่ายัง ไม่ได้เกี่ยวข้าว ปกติเนี่ยถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จลุงหวาดก็
ปล่อย
ปล่อยข้างนอกนะครับแม่นบ่
ครับปล่อยถงหน้านี่แหละ
สวยครับตัวนี้ ยาวครับยาวมากเลย
ถ้าเร็วเขาตัวผู้นั่น ขังบ่ปล่อยตัวผู้นั่น
โอ้งามครับตัวนี้
ปล่อยแต่จังซี่
ครับ
เขาว่าสิมาแต่งเขาอายุห้าร้อยแต่ว่าโอ้บ่ต้องแต่งเอาธรรมชาติจังซี่แหละ
ถ้าทำไปสวยนะครับลุงสวยสวยเลยนะครับ
นั่นแหละลูกลูกหมอเขาว่าลูกหมอกุ้งอ่ะแต่งแต่งเขา
ครับ
ห้าร้อยเขาว่า
ตามลุงเดี๋ยวไปดูตอนนั้นต่อครับ
ครับ
ตัวนี้ ท้องบ่ครับ
ฮะตัวนี้ท้องได้สองเดือน
ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับเป็น ชาโรเล่
ชาโรลีสายพันธุ์
เพศเมียนะครับท้องได้สองเดือนท้อง
สายพันธุ์บามัน สายพันธุ์บามัน
ท้องตัวไหนครับ
ฮะ ท้องนี่นะ
บีบบ่ครับ
บีบใส่บีบเบิดเลยรอบนี้ <laughs> เบิดทุกตัวเลย
นี่ตัวนี้ครับชาโรเล่เพศเมียไซส์ใหญ่นะครับ ท้องบีมาสเตอร์สองเดือนพ่อพ่อตัวไหนครับลุง
ฮะ
พ่อตัวไหนที่ผสมซื้อยังครับ
พอ บ่ได้บ่บ่บ่ได้หูซื้อมัน
อ๋อจำบ่ได้นะครับ
ครับจำบ่ได้
ครับ นี่ใหญ่มากครับตัวชาโรเล่ตัวนี้นะครับเป็น แม่ของตัวนี้อ่า
อืมแม่ของตัวดำนั่น
อ๋อตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นแม่ของ
ตัวนั้นก็คือ
ตัวดำนี้นะครับ
เออแม่นทึ่งทึ่งสองไหนลูกมัน
อ่า ตัวดำเนี่ยเป็นพี่พี่สาวของ อัน ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ลูกชายของแพนด้า แม่ใหญ่มากครับแม่ แต่แม่เป็นหัวโล้นเนาะลุงเนาะตัวนี้นะครับโล้นธรรมชาติเนาะ
โล่นโล่นบ่ได้แต่งโล่นบ่ได้แต่งธรรมชาติ
ครับ นี่แม่ไซส์ใหญ่มากครับ ตึบเลย
อันนี้ก็บ่ได้แต่ง <laughs> บ่ได้แต่งจักตัวเลย
ครับ ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ออกวันที่สิบห้าเดือนหน้าเดือนพฤศจิกา
ตัวนี้เป็นวัวชาโรเล่
เออชาโลเลอยู่
เพศเมียนะครับ ท้องแปดเดือนกว่าใกล้คลอดแล้วครับ ระดับสายเลือดอยู่โอ้ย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 มันหายครับตัวนั้น
เออตัวนั้นเริ่ม มันหายให้คนอื่นจังซี่เหรอก็จะของบ่เป็นหยัง
ครับ เลือดน่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่านะครับตัวนี้ตีเป็นเลือดห้าสิบก็ได้ครับเพราะว่าจมูก
ประมาณนั้นจมูกยังดำอยู่
ยัง จมูกยังดำอยู่ครับตัวนี้
นี่
แต่ว่า
นั่น
เป็นวัวหัวโล้นธรรมชาติครับจมูกออกดำๆตีเป็นเลือดห้าสิบครับตัวนี้
มันบ่เล็บแดงปากแดงคือตัวนี้
ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยครับตัวนี้
เขาเจ้าวะ
นะ
เดี๋ยวเจ้าเขาเยอะ
งูนะ
เออไปจับเอา
เอาเดี๋ยวนี้นะไอ้ยะเขาอยู่ในรอบหลังนี่นะไอ้ยะ เนี่ย
ได้เลยเจ้า
ไอ้ยะ
ลุงหวัด
อัดเลย
ตัวนี้ท้องไหมครับนี่
ตัวนี้ว่าท่านขับอยู่
อ๋อยังไม่ได้ทับใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ตัวนี้เป็นชาโรเล่ครับชาโรเล่
ตัวนี้ของตัวนี้ของแท้เลย
เพศเมีย หัวโล้นธรรมชาติครับเลือดดีครับตัวนี้
ตัวนี้ของแท้ เลือดดีตัวนี้เบิ้งหูมัน
เลือดน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าครับ
เลือดดี
เพราะว่าจมูกชมพูนะครับ จมูกชมพูหูสั้นหัวโล้นธรรมชาติครับเครื่องชมพู เต้านมดีมากครับตัวนี้ นมมีสีเต้า งามเนาะครับตัวนี้
งามเขามักตัวนี้แล้วแต่มันนี่มันยังเพิ่งแยกลูกว่างถึงพระท่านถึงสิบมือนี่เนาะ แต่ว่ามันก็อ้วนแล้ว
ครับ
ไอ้ลูกยานมนี่ก็อ้วนแล้ว
นี่ส่วนตัวนี้ มันกี่เดือนแล้วครับลุงบัตรตัวนี้
ตัวนี้ได้ บ่ท่านถึงขวบหรอก
สิบเอ็ดเดือนถึงไหมครับ
ประมาณนั้นแหละ โล่นธรรมโล่นบ่ธรรมชาติเห็นบ่เขากำลังสิออกน้อยๆแต่บ่ออกหรอกแค่แค่นี้แหละเขามัน
ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ
เจ็ด
อายุสิบเอ็ดเดือนลูกตัวไหนนะครับตัวนี้
ลูก ก็จะเป็นแบบแพนด้าคือกันนั่นแหละเพราะว่ารอบว่างหันเอาแพนด้าหมดเลย
อ๋อแพนแพนด้าทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกชายของแพนด้านะครับ
อืมแพนด้าหมดเลยรอบว่างหัน
แต่สีจะออกอ่า
นี่ไปตามแมว
แมนครับ ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนนะครับ ขายบ่ครับตัวนี้
บ่ท่านขายดอกให้มันใหญ่กว่านี้
แต่ขายแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับขายแน่นอนเบิดสุโตนี่ล่ะตัวผู้น่ะ
ตัวผู้นี่ขายหมดใช่ไหมครับลุงหวาน
ขายหมดเลยหาว่าแต่ใหญ่จังน้อยนี่บ่เหลือบ่จงไว้พอโตเลยเหรอ
แต่ว่ายังไม่ขายตอนนี้เนาะครับ
ครับให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
อ่าโอเคครับ
พอมันได้ราคามาเอาโลด
ครับ
ของผมน่ะบ่จงไว้พอโตดอกตัวผู้
ถ้าเพื่อน ครับ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรคนไหนนะครับ สนใจวัวตัวผู้เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้โทรมาติดต่อกับเจ้าของวัวหรือว่าลุงหวาดเอาเองนะครับ เนี่ยตัวนี้แม่เขาก็จะเป็นตัวหัวโล้นตัวนี้ครับ ตัวเลือดห้าสิบ นี่
รอบหน้ามาแดงเต็มทงเลยเหรอนี่แต่แดงเบิดรอบหน้านี่สีกัน
อ่าแล้วแม่ตัว เลือดดีตัวนี้นะครับ ลูกเขาจะเป็น
ลูกมันตัวพูดสุดสุดสุด
ตัวผู้ตัวแรกครับ นี่
มันจะไหน
ลูกเขาจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็หัวโล้นธรรมชาตินะครับเลือดดีอยู่เลือดสูงอยู่
บ่ทันหยังลงไป
เลือดจะอยู่ประมาณแปดสิบกว่าเลยครับเพราะว่าแม่ จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าสวยครับตัวนี้ นี่ดูเรียมตัว
คันลูกงัวตัวนี้ บ่ผิดพลาดเลยคันว่าได้สิบหก สิบเจ็ดเดือนขึ้นไปนี่เบิ่งบ่จืดเลยลูกงัวตัวนี้
แม่นบอกครับลุง
งามแห้ง
ครับ
งามคักสุดยอดเลย บ่งามแต่ตอนนี้น้อยนี่ แต่ในพอสิบหก สิบเจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วเว้ย
สวยครับตัวนี้เลือดดีด้วยครับ
มึงบ่จืดเลยคนโลนมันงามคัก ลูกงัวแม่น งามทุกตัว ออกมาได้สามตัวสี่ตัวงามทุกตัว
นี่ดูท้ายครับ
ดูมัน
ครับตอนแรกหนุ่มหน้ามนว่าจะขอเบอร์โทรไว้ให้เพื่อนๆหรือว่าเกษตรกรที่สนใจนะครับพอดีลุงหวาดแกจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับ หนุ่มหน้ามนก็เลยว่าจะ ขอเบอร์โทรแกแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์นะครับ ถ้ายังไงก็ค่อยโทรมาสอบถามกับลุงหวาดนะครับ แต่ว่าวัวตัวผู้เนี่ยลุงหวาดขายทุกตัวนะครับ
ครับขายแน่นอน
ขายแน่นอนถ้าได้ประมาณขวบกว่านี่ก็ถ้ามีใครสนใจก็ให้โทรมาสอบถามเอาเองเนาะครับคุยเรื่องราคากันเอาอ่าครับ
โอ้ย
ถูกใจก็ไปแน่นอน
ไปแน่นอนว่าจะ
อ่า <laughs> ครับครับ
ได้ราคาบ่เคยจงไว้เลย
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มหน้ามนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ